ในหลายทศวรรษที่ผ่านมานักฟิสิกส์ได้พยายามสร้างโรงไฟฟ้าที่เลียนแบบการปลดปล่อยพลังงานที่เกิดขึ้นภายในดวงอาทิตย์ซึ่งพลังงานนั้นมาจากนิวเคลียร์ฟิวชัน ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ทั่วทั้งโลกได้เคยเห็นความทรงพลังของระเบิดนิวเคลียร์ฟิวชันแต่การดึงพลังงานเหล่านี้มาใช้ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายดายเหมือนกับการทำระเบิดทั่วโลกได้มีการศึกษาค้นคว้าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันหลายรูปแบบโดยใช้เวลามากกว่าครึ่งศตวรรษหนึ่งในความสำเร็จที่สำคัญเกิดขึ้นในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ในห้องทดลองนานาชาติ Lawrence Livermore ได้แสดงการจุดนิวเคลียร์ฟิวชันซึ่งเป็นแบบ fusion ignition ซึ่งเป็นการจุดระเบิดโดยใช้แสงเลเซอร์หลายลำแสงยิงไปที่เป้าหมายโดยพลังงานของนิวเคลียร์ฟิวชันที่ปลดปล่อยออกมามีค่ามากกว่าพลังงานเลเซอร์ที่เข้าไปจุดระเบิดซึ่งหมายความว่าปริมาณพลังงานของนิวเคลียร์ฟิวชันมีค่ามากกว่าพลังงานที่ใช้ในการผลิตที่มาความสำคัญของการผลิตพลังงานของนิวเคลียร์ฟิวชันจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมในวิดีโอนี้กันครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้ตีพิมพ์งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนั่นก็คือสมการพลังงานเท่ากับมวลคูณด้วยความเร็วแสงยกกำลังสองโดยสามารถตีความได้ว่ามวลเป็นรูปแบบหนึ่งของพลังงานการปลดปล่อยของพลังงานนิวเคลียร์เกิดจากมวลตั้งต้นปฏิกิริยามีค่ามากกว่ามวลหลังจากเกิดปฏิกิริยาซึ่งมวลที่หายไปนี้เปลี่ยนไปเป็นพลังงานดังนั้นจึงเปลี่ยนสมการเป็นเดลต้า เอ็ม ซึ่งหมายความว่าเป็นปริมาณมวลที่หายไปในระหว่างกระบวนการนิวเคลียร์ซึ่งได้แปรเปลี่ยนไปเป็นพลังงานนิวเคลียร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นักฟิสิกส์เออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ดซึ่งมีความโด่งดังจากการศึกษาเรื่องกัมมันตภาพรังสีซึ่งเกิดจากการสลายตัวของธาตุที่ไม่เสถียรทำให้ปลดปล่อยรังสีสามารถแบ่งแยกได้เป็นสามประเภทได้แก่รังสีแอลฟารังสีเบต้ารังสีแกมมา ในเวลาต่อมารัตเทอร์ฟอร์ดได้ใช้อนุภาคแอลฟาที่เป็นประจุบวกยิงเข้าไปที่ฟอยล์แผ่นทองคำบางนำไปสู่การค้นพบแบบจำลองอะตอมใหม่โดยอนุภาคโปรตอนที่เป็นประจุบวกอยู่ที่ใจกลางแล้วมีอนุภาคอิเล็กตรอนที่เป็นประจุลบโคจรล้อมรอบ แต่รัตเทอร์ฟอร์ดนั้นยังคาดการณ์ว่าน่าจะมีอนุภาคที่เป็นกลางทางไฟฟ้าเรียกว่านิวตรอนอยู่ที่ใจกลางนิวเคลียสของอะตอมควบคู่กับโปรตอน ในเวลาต่อมานักวิจัยภายใต้การดูแลของรัตเทอร์ฟอร์ดเจมส์แชดวิกได้ค้นพบอนุภาคนิวตรอนแต่คำถามถัดมาก็คืออะไรที่ยึดเหนี่ยวนิวตรอนกับโปรตอนที่ใจกลางนิวเคลียสของอะตอม พลังงานยึดเหนี่ยว หลังจากที่นักฟิสิกส์สามารถค้นพบโปรตอนและนิวตรอน ก็สามารถทราบถึงมวลอนุภาคเหล่านั้นได้ แต่สิ่งแปลกประหลาดที่นักฟิสิกส์พบนั่นก็คือ เมื่อคำนวณน้ำหนักมาเปรียบเทียบกับธาตุต่างๆ ไม่สามารถได้ค่าตัวเลขที่เท่ากัน ในที่นี้ยกตัวอย่างเป็นอะตอมฮีเลียม ซึ่งประกอบด้วยนิวตรอนสองอนุภาค และโปรตอนสองอนุภาค ปรากฏพบว่าค่ามวลตอนที่เป็นอะตอมฮีเลียม มีค่าน้อยกว่าตอนที่แยกองค์ประกอบของนิวตรอนสองตัวและโปรตอนสองตัว นักฟิสิกส์จึงพิจารณาว่ามวลที่หายไปนี้ได้กลายเป็นพลังงานยึดเหนี่ยว binding energy ซึ่งเป็นพลังงานที่ทำให้นิวตรอนกับโปรตอนสามารถรวมกลุ่มที่ใจกลางนิวเคลียสของอะตอมได้ ในเวลาต่อมานักฟิสิกส์จึงได้หาค่าพลังงานยึดเหนี่ยวหารด้วยมวลของนิวคลีออนเป็นผลรวมของจำนวนนิวตรอนกับโปรตอนของแต่ละธาตุนั้นๆ ซึ่งทำให้พบว่าธาตุเหล็กมีค่าสูงที่สุด โดยอยู่ที่ประมาณ แปดจุดแปด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อมวลนิวคลีออน ซึ่งมีค่าสูงกว่ายูเรเนียม สองสามแปด โดยมีค่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อมวลนิวคลีออน จึงทำให้ธาตุเหล็กนั้นเป็นตัวแบ่งประเภทของนิวเคลียร์ โดยธาตุเหล็กนั้นมีเลขมวลเท่ากับ ห้าสิบหก ถ้าธาตุที่มีเลขมวลต่ำกว่า ห้าสิบหก จะจัดเป็นประเภททำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน ส่วนธาตุที่มีเลขมวลมากกว่า ห้าสิบหก มากๆ เป็นประเภทนิวเคลียร์ฟิชชัน นิวเคลียร์ฟิชชันเกิดจากธาตุหนักแตกตัวออกมาเป็นธาตุเบาและปลดปล่อยพลังงานออกมา ส่วนนิวเคลียร์ฟิวชันเกิดจากธาตุเบารวมตัวกันกลายเป็นธาตุหนักและปลดปล่อยพลังงานออกมา ระเบิดแบบนิวเคลียร์ฟิชชันนำทีมการคิดค้นโดยโรเบิร์ต oppenheimer เป็นผู้ดูแลโครงการแมนฮัตตัน ในช่วงที่เขาเป็นนักศึกษาปริญญาเอกได้คิดค้นสมการกับอาจารย์ที่ปรึกษาแม็กบอนผู้ตีความหมายสมการโชริงเจอร์ โดยทั้ง oppenheimer และแม็กบอนได้คิดค้นสมการที่มีชื่อว่าการประมาณบอร์น oppenheimer ซึ่งเป็นสมการที่ใช้อธิบายไดนามิกของโมเลกุลโดยใช้กลศาสตร์ quantum โดยสมการนี้นั้นต้องนำไปแทนค่าในสมการโชริงเจอร์ การประมาณบอร์น oppenheimer ยังใช้มาถึงปัจจุบันในกลศาสตร์ quantum ทางเคมี เมื่อพูดถึงผู้สร้างระเบิดนิวเคลียร์แบบฟิชชันไปแล้ว คราวนี้มาพูดถึงผู้สร้างระเบิดนิวเคลียร์แบบฟิวชัน เอ็ดเวิร์ด เทเลอร์ ตอนที่เขาศึกษาปริญญาเอกนั้นมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือเวอร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์ก ผู้คิดค้นหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก โดยหัวข้องานวิจัยของเขานั้นเกี่ยวข้องกับกลศาสตร์ quantum ที่ใช้ในโมเลกุลไฮโดรเจนแบบไอออน ในปี หนึ่งเก้าสี่สอง เอ็ดเวิร์ด เทเลอร์ ได้ถูกเชิญจากโรเบิร์ต oppenheimer ให้เข้าโครงการแมนฮัตตัน นิวเคลียร์ฟิชชันในที่นี้ใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ของยูเรเนียม สองสามห้า ในการอธิบาย เมื่อยิงอนุภาคนิวตรอนไปที่ยูเรเนียม สองสามห้า แตกตัวเป็นธาตุคริปตอนกับธาตุแบเรียม และนิวตรอนอีก สาม อนุภาค พร้อมกับปลดปล่อยพลังงานอันมหาศาลออกมา ซึ่งมวลที่หายไประหว่างการเกิดปฏิกิริยานั้นจะแปรเปลี่ยนเป็นพลังงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งปฏิกิริยาแต่การที่ระเบิดนิวเคลียร์ฟิชชันมีการปลดปล่อยพลังงานแบบรุนแรงนั้นเกิดจากปฏิกิริยาลูกโซ่ ผู้ที่นำเสนอนั่นก็คือลีโอ ซีลาร์ด เมื่อนิวตรอนพลังงานสูงเข้าไปชนกับยูเรเนียม สองสามห้า ทำให้เกิดอนุภาคนิวตรอนพลังงานสูงเป็น สาม อนุภาค โดยอนุภาคนิวตรอนแต่ละตัวนั้นจะเข้าไปชนกับยูเรเนียมตัวอื่นทำให้เกิดอนุภาคนิวตรอนอย่างละสามกลายเป็นเก้าอนุภาค ทำให้มีการปลดปล่อยพลังงานออกมาเป็นสามเท่า แล้วเพิ่มขึ้นเป็นอัตราทวีคูณ การทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้น ระเบิด Little Boy เป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่ใช้ธาตุยูเรเนียม ทิ้งในเมืองฮิโรชิมา ส่วนระเบิด Fat Boy เป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่ใช้ธาตุพลูโตเนียม ทิ้งในเมืองนางาซากิ แนวคิดในการใช้พลังงานของนิวเคลียร์ฟิชชันนั้น มีโครงการมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง โดยนักฟิสิกส์เอริโก เฟอร์มีและทีมงาน ได้สร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องแรกในมหาวิทยาลัยชิคาโก ในชื่อชิคาโกไพวัน โดยในการจะใช้พลังงานนิวเคลียร์ฟิชชันได้นั้น หนึ่งสิ่งที่สำคัญคือการควบคุมปฏิกิริยาลูกโซ่ เฟอร์มีจึงออกแบบให้มีการใช้แท่งแคดเมียม ซึ่งเป็นวัสดุที่เหมาะในการดักจับนิวตรอน เพื่อไม่ให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่มากขึ้น ในเวลาต่อมาจึงได้มีการพัฒนาประสิทธิภาพของเตาปฏิกรณ์เพื่อนำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าจนเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในปัจจุบัน แต่การผลิตไฟฟ้าแบบนี้ก็ทำให้เกิดกากกัมมันตภาพรังสี ซึ่งมีความยุ่งยากในการจัดการถึงอันตรายของมัน ดังนั้นการผลิตไฟฟ้าแบบฟิวชันจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่า นิวเคลียร์ฟิวชัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ อาร์เธอร์ เอ็ดดิงตัน ได้นำเสนอว่าพลังงานจากดวงอาทิตย์นั้นน่าจะเกิดจากนิวเคลียร์ที่เกิดจากธาตุเบา เช่นไฮโดรเจน หลอมรวมภายใต้อุณหภูมิที่สูงจัดภายในใจกลางดวงอาทิตย์กลายมาเป็นธาตุฮีเลียมที่หนักกว่า โดยตัวสมการนิวเคลียร์นั้นจะให้ไฮโดรเจนสี่ตัว หลอมรวมกลายเป็นฮีเลียมหนึ่งตัว พร้อมกับปลดปล่อยพลังงานออกมา การเกิดนิวเคลียร์ฟิวชันภายใต้อุณหภูมิสูงนั้น ในเวลาต่อมานักฟิสิกส์จึงเรียกว่าเทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชันโดยปฏิกิริยานิวเคลียร์ในดวงอาทิตย์ ท่านผู้ชมสามารถรับชมเพิ่มเติมโดยการคลิกที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ ก่อนที่จะไปกันต่อต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับไอโซโทปของไฮโดรเจนกันก่อน โดยอะตอมไฮโดรเจนนั้นจะประกอบด้วยโปรตอนหนึ่งตัว อิเล็กตรอนหนึ่งตัว ไอโซโทปตัวแรกของไฮโดรเจน Deuterium โดยนิวเคลียสของอะตอมนั้นประกอบด้วยอนุภาคนิวตรอนหนึ่งตัวกับอนุภาคโปรตอนหนึ่งตัว ไอโซโทปของไฮโดรเจนตัวถัดมา Tritium โดยนิวเคลียสของอะตอมประกอบด้วยอนุภาคโปรตอนหนึ่งตัวกับอนุภาคนิวตรอนสองตัว คราวนี้กลับมาดูในกราฟพลังงานยึดเหนี่ยว ซึ่งพบว่า Deuterium กับ Tritium มีพลังงานยึดเหนี่ยวสูงกว่าไฮโดรเจน เมื่อมีกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันเกิดขึ้น โดยไอโซโทปของไฮโดรเจนเหล่านี้น่าจะปลดปล่อยพลังงานได้มากกว่า จึงเป็นที่มาของปฏิกิริยา Deuterium Tritium ฟิวชัน เมื่ออยู่ภายใต้ความดันและอุณหภูมิที่สูงสุดขีด Deuterium Tritium ก็หลอมรวมกันกลายเป็นอนุภาคฮีเลียมหนึ่งตัวกับนิวตรอนหนึ่งตัว พร้อมกับปลดปล่อยพลังงานอันมหาศาลออกมา เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับนิวเคลียร์ฟิชชันที่ใช้ยูเรเนียมสองสามห้า ในที่นี้จะเป็นการเปรียบเทียบโดยการหารด้วยมวลตั้งต้น ซึ่งนิวเคลียร์ฟิวชันที่ใช้ Deuterium กับ Tritium ให้พลังงานมากกว่า ดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่านิวเคลียร์ฟิวชันให้พลังงานมากกว่านิวเคลียร์แบบฟิชชัน ระเบิดไฮโดรเจน โดยผู้สร้างระเบิดชนิดนี้ประกอบด้วยสองคนหลักๆ คือ เอ็ดเวิร์ด เทเลอร์ กับแซนิสลอ ยูราม ในการจุดระเบิด Deuterium Tritium ฟิวชันต้องใช้อุณหภูมิที่สูงมาก หนึ่งในวิธีที่จะจุดระเบิดได้ ต้องใช้นิวเคลียร์ฟิชชัน องค์ประกอบของระเบิดไฮโดรเจนประกอบด้วย การจุดระเบิดด้วยนิวเคลียร์ฟิชชัน ในที่นี้ใช้ยูเรเนียมสองสามห้า ซึ่งในที่นี้นั้นมีแท่งลิเธียมดิวเทอไรด์เมื่อจุดระเบิดนิวเคลียร์ฟิชชันก็จะมีการปลดปล่อยนิวตรอนพลังงานสูง พร้อมกับอุณหภูมิที่สูงขึ้น ทำให้แท่งลิเธียมดิวเทอไรด์เริ่มละลาย และเปลี่ยนเป็น Deuterium กับ Tritium ด้วยอุณหภูมิที่สูงอย่างสุดขีด จึงสามารถกระตุ้นนิวเคลียร์ฟิวชัน Deuterium Tritium ได้ กลายเป็นระเบิดไฮโดรเจน หรือระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชัน คราวนี้เรามาดู footage ของการระเบิดนิวเคลียร์ฟิวชันกัน โดยมีชื่อ code name ว่า Ivy Mike ระเบิดนิวเคลียร์ฟิวชันที่ออกแบบโดยเทเลอร์กับยูรามเป็นการใช้นิวเคลียร์ฟิชชันในการจุดระเบิดนิวเคลียร์แบบฟิวชันซึ่งการจุดระเบิดด้วยนิวเคลียร์แบบฟิชชันนั้นทำให้เกิดกากกัมมันตภาพรังสีซึ่งเป็นอันตรายต่อมนุษย์และมีความยากในการกำจัดมัน เพื่อที่จะนำนิวเคลียร์ฟิวชันมาผลิตไฟฟ้านั้นต้องเปลี่ยนการจุดระเบิดและมีการควบคุม confinement ซึ่งในวิดีโอนี้จะพูดถึงการควบคุม สาม แบบ Gravitational Confinement Magnetic Confinement และ Inertial Confinement การควบคุมด้วยความโน้มถ่วง โดยวิธีการนี้นั้นเกิดขึ้นในดาวฤกษ์หรือดวงอาทิตย์ ภายในใจกลางดวงดาว มีกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันซึ่งกำลังปลดปล่อยพลังงานอยู่ แต่เนื่องจากดวงอาทิตย์มีมวลมากกว่าโลกประมาณ สามแสน เท่า จึงสามารถทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงมหาศาล ภายในใจกลางดวงอาทิตย์จึงสามารถกักเก็บพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันส่วนมากไว้ภายในดวงอาทิตย์ได้ แต่เนื่องจากกับเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่กว่าโลกประมาณ หนึ่งร้อย เท่า จึงไม่สามารถใช้วิธีการเก็บกักนิวเคลียร์ฟิวชันโดยความโน้มถ่วงภายในโลกได้ การควบคุมนิวเคลียร์ฟิวชันด้วยแม่เหล็ก ซึ่งมักพบเห็นในเตาปฏิกรณ์ประเภท Tokamak สเตลลาเรเตอร์ อีเทอร์ เจ็ต โดยเตาปฏิกรณ์เหล่านี้เน้นในการรักษาปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องควบคุมด้วยสนามแม่เหล็กแรงสูง โดยการใช้แม่เหล็กจากซูเปอร์คอนดักเตอร์ ซูเปอร์คอนดักเตอร์ เป็นวัสดุที่มีความต้านทานทางไฟฟ้าเป็นศูนย์ ก็ต่อเมื่อวัสดุนั้นมีอุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิวิกฤต นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งปรากฏการณ์ คือ Meitner Effect ซึ่งมีสนามแม่เหล็กภายในตัววัสดุ จากตัวอย่างในวิดีโอ ซูเปอร์คอนดักเตอร์เป็นแผ่นสีดำๆ เมื่อเทไนโตรเจนเหลวลงไป ก็จะทำให้อุณหภูมิของซูเปอร์คอนดักเตอร์ลดลงจนถึงอุณหภูมิวิกฤต ก็จะสามารถผลักแม่เหล็กให้ลอยขึ้นได้ สนามแม่เหล็กจากซูเปอร์คอนดักเตอร์จึงเป็นส่วนสำคัญในเตาปฏิกรณ์ที่ใช้สนามแม่เหล็กในการควบคุมนิวเคลียร์ฟิวชันซึ่งภายในมีความร้อนจัดและอุณหภูมิสูง ส่วนสนามแม่เหล็กจากซูเปอร์คอนดักเตอร์ต้องมีการหล่อเย็นอยู่ตลอดเวลา จึงยากที่จะทำให้พลังงานที่ให้เข้าไปกับพลังงานที่ออกมานั้นมีค่ามากกว่า จึงไม่สามารถเรียกว่าการผลิตพลังงานออกมาได้ แต่ในปัจจุบันเตาปฏิกรณ์ประเภทนี้ยังมีส่วนช่วยในการวิจัยการไหลของพลาสมาแมกนีโตไฮโดรไดนามิก และการควบคุมพลาสมาเพื่อนำไปสู่การพัฒนาเตาปฏิกรณ์ประเภทนี้ให้ดียิ่งขึ้น การควบคุมนิวเคลียร์ฟิวชันด้วยความเฉื่อย ห้องทดลองนานาชาติ Lawrence Livermore เป็นฟิวชันแบบ Inertial Confinement ซึ่งเป็นการเน้นในการจุดระเบิดนิวเคลียร์ฟิวชันขนาดเล็ก โดยใช้ปฏิกิริยา Deuterium Tritium fusion โดยเชื้อเพลิงแคปซูลมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง มิลลิเมตร ใส่ในทรงกระบอกฮอลลาม จากนั้นถูกยิงด้วยเลเซอร์จนสามารถกระตุ้นการจุดระเบิดนิวเคลียร์ฟิวชันได้ โดยทั้งโครงการของเตาปฏิกรณ์นั้น มีความยาว หนึ่งร้อย เมตร ในส่วนที่หนึ่งคือลำแสงเลเซอร์พลังงานสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ลำ ถูกบังคับให้วิ่งผ่านอุปกรณ์ขยายสัญญาณแสง เพื่อทำให้พลังงานเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเท่า ในส่วนที่สอง เมื่อลำแสงเลเซอร์พุ่งผ่านตัวขยายสัญญาณครบ ห้าสิบสอง รอบ ลำแสงจะถูกเปลี่ยนเส้นทางเข้าสู่ใจกลางเตาปฏิกรณ์โดยตรง ลำแสงเลเซอร์ทุกลำยิงเข้าสู่แคปซูลในทรงกระบอก เพื่อเป็นการจุดระเบิดนิวเคลียร์ฟิวชัน คราวนี้มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างที่แสงเลเซอร์ยิงไปที่แคปซูล ลำแสงเลเซอร์หรือรังสี X ทำให้พื้นผิวของแคปซูลร้อนขึ้น ก่อตัวเป็นชั้นพลาสมาล้อมรอบ เชื้อเพลิงถูกบีบอัดโดยการระเบิดของวัสดุพื้นผิว การระเบิดของแคปซูลจะทำให้แกนกลางเชื้อเพลิงมีความหนาแน่นมากกว่าตะกั่ว ยี่สิบ เท่า และมีอุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านองศาเซลเซียส นำไปสู่การจุดระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชัน ทำให้มีการปลดปล่อยพลังงานออกมา ด้วยการทดลองในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง สามารถผลิตพลังงานได้ สามจุดหนึ่งห้า เมกะจูล ในขณะที่พลังงานในการผลิตแสงเลเซอร์นั้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า เมกะจูล ซึ่งพลังงานจากนิวเคลียร์ฟิวชันมีค่ามากกว่าพลังงานในการผลิต แต่ทั้งหมดนี้เป็นพลังงานเนื่องจากการจุดระเบิดเท่านั้น แต่ยังไม่สามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง การประยุกต์ในเชิงพาณิชย์ก็คงใช้เวลาอีกมาก แต่การจุดระเบิดด้วยเลเซอร์นั้นจะไม่ก่อให้เกิดกัมมันตภาพรังสี ซึ่งเป็นพลังงานสะอาด ซึ่งแตกต่างจากการจุดระเบิดด้วยนิวเคลียร์ฟิชชัน ทำให้มีกากกัมมันตภาพรังสี เพียงแค่ให้ได้พลังงานจากการจุดระเบิด ก็เป็นก้าวสำคัญในการผลิตพลังงานจากนิวเคลียร์ฟิวชันขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ